กลับเข้าสู่รายการ Pick Up Digest ครับในช่วงที่ 2 ของรายการเป็นไงเมื่อกี้เราพาไปเที่ยว
สนุกมากอยากไปมากทำไมไม่พานัดไปอะไรที่มันอย่างเงี้ยลุยๆเห็นนะเป็นผู้หญิงเบาๆเนี่ยก็เป็นผู้หญิงลุยๆนะพี่
เวียดนาม อากาศหนาวด้วยนะน้องนัดไปถ้าจะหนาวนะครับก็เลยไม่ได้พาไปด้วย
เฮ้ ย ไอ้ยะ
นะครับส่วนในช่วงนี้นะครับในเบรกที่ 2 ของรายการนี้จะพาน้องนัทนะครับไปทำความรู้จักกับ
ค่ะ ไปไหนอีก
เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่ทาง Mirage Audio นะครับผมได้นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
อ๋อ แล้วทำไมเราไม่ได้ไปอีกแล้วอ่ะ
นัดเบี้ยวครับนะครับสำหรับในวันนี้นัดเบี้ยวนะครับผมก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่เสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็อย่างนึงคือท่านผู้ชมสามารถที่จะรับชมได้อีก
ใช่หรอใช่หรอ ค่ะ ค่ะ
หลายช่องทางเลยอย่างเช่น
ใช่
www.grandprixchannel.com นะครับผม
ค่ะหรือว่าทาง PSI
ครับผม
111ของเรา
ครับผม รวมถึงแอปพลิเคชันนะครับทาง iPhone iPad หรือว่าทาง Android นะผมสามารถที่จะโหลดมาดูได้ตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมง แล้วก็เว็บไซต์
ใช่แล้ว
www.offroad-max.com ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะรับชมได้ตลอดเลยนะครับผม
โอ้โห ค่ะ 24 ชั่วโมงเลยนะคะเจอกับเรา2คนกันได้ในรายการ Pick Up Digest นะคะ
ใช่นะครับ ครับผมในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับ gadget ใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการครับว่าจะเป็นอะไรบ้างครับ
จ้ะ คืออะไรเอ่ย
My love, she's unpredictable. She goes where the wind blows. Time flies.
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธ Mirage Audio แล้วนะครับผมทราบมาว่าที่บูธนี่นะครับมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่จะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับได้รับชมนะครับซึ่งตอนนี้นะผมก็อยู่กับเฮียรวิโรจน์แล้วนะครับสวัสดีครับเฮียครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
เฮียครับผมได้ทราบข่าวมาว่าที่บูธ Mirage เนี่ยมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่จะนำมาเสนอเนี่ยมากมายเลยมีอะไรบ้างครับ
ครับ จริงมีเยอะเลยครับมีเครื่องเสียง
ครับผม
high-end มี
ครับผม
ระบบนำเขาเรียกว่าระบบจอภาพรุ่นใหม่นะครับ
ครับ ครับผม
แต่ว่าวันนี้จะมานำเสนอระบบจอทีวีติดรถยนต์รุ่นล่าสุดนะครับ
ครับ รุ่นล่าสุดเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีเห็นบอกว่ายังมีในส่วนของลำโพง
ใช่ครับ ครับ
ที่เป็นตัวใหม่ด้วยเป็นแบบไหนเอ่ย
คือลำโพงที่มีลำโพงตัวหนึ่งครับไฮไลท์มาโชว์ที่บูธเรา
ครับผม ครับผม
ซึ่งเป็นลำโพงที่ตอนนี้ถือว่าเสียงดีที่สุดในโลก
ครับผม
แล้วก็แพงที่สุดในโลก
โอ้
นะครับ
ตอนนี้เราพร้อมนะครับเดี๋ยวเราไปกันครับว่าจะมีอะไรบ้างครับไปครับไปครับ ตัวไหนครับเนี่ย
ตัวนี้ครับ
อ๋อเป็นอะไรเอ่ย
นี่ครับตัวนี้เนี่ยคือเป็นจอของเกาหลีนะครับ
ครับผม
เกาหลีแท้ๆนะครับยี่ห้อ Advance
เป็นผู้ผลิตเป็นเกาหลี
เป็นผลิตจากเกาหลีจอ panel เนี่ยผลิตจากโรงงานซัมซุง
ครับ ครับ
นะครับจอตัวนี้เนี่ยคือเป็นจอที่เขาเรียกว่า เป็นจอภาพระดับ High Definition
ครับผม
ความละเอียดคมชัดขนาด 1080p
อือ
นะครับแล้วก็มีระบบแผนที่นำทาง3มิติ
ครับผม ครับ
นะครับตัวแรกในเมืองไทยตอนนี้ครับ
อ๋อ ตัวแรกเลยที่เป็นสามมิติใช่ไหมครับ
ฮะแล้วก็ที่สำคัญคือคุณภาพภาพนะถ้าเรามาดูได้ว่า คุณภาพภาพของมันเนี่ย เราจะดูภาพเนี่ยเป็นรายละเอียดภาพนี่
เป็น Full HD เลย
Full HD นะครับ
โอ้โหภาพคมชัดมากนะครับ
แล้วที่สำคัญคือมันสามารถจะรองรับไฟล์หนัง High Definition พวกนามสกุล MKV
อืม
AVI ได้ตัวแรกเลย
ได้เลยเป็นตัวแรกที่สามารถรับรองไฟล์ภาพแบบนี้ได้นะครับ
ครับ ครับ ต่อ external hard disk ได้ขนาด1เทราไบต์นะครับตัวนี้
โอ้โหครับ 1 เทราไบต์ก็ต่อได้นะครับ
ครับเพราะตัวนี้เนี่ยมันเป็น2สมองกลเป็น2 CPU ในตัว นะครับ ตัวนี้ครับ
อ๋อ ตัวนี้เลยนะครับ
ครับเนี่ยฮะเปลี่ยนเป็นระบบ3มิติได้ด้วยนะครับ
แล้วก็นำทางเป็นแบบ3มิติโอ้
ครับ เห็นไหม คือถ้าหน่วยประมวลผลไม่ไวพอเนี่ย ภาพ3มิติจะทำงานไม่ได้ดี
ทำงานไม่ได้ดีครับ
นะครับถ้าเป็นทุกตัวเนี่ยนะจะยังไม่ใช่เป็น3มิติแบบนี้นะครับ
จะสังเกตนะครับท่านผู้ชมครับว่าในรุ่นนี้จอของ Navigator ตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะของ3มิตินะครับการประมวลผลจะค่อนข้างที่จะไวมากนะครับซึ่งรุ่นอื่นๆนั้นจะไม่ใช่3มิตินะครับการประมวลผลจะค่อนข้างที่จะช้าแต่ในรุ่นใหม่นี้นี่สังเกตนะครับจากภาพนี่การเดินทางมองเห็นทุกมุมมองครับเป็นระบบ3มิติจริงๆครับ
ครับแล้วที่สำคัญเนี่ยคือสร้างความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ คือแม้กระทั่งรถ Lamborghini คันนี้นะครับคันละ30กว่าล้าน
ครับ ครับ
ก็ติดจอตัวนี้นะครับ
ก็ติดจอตัวนี้ด้วยนะครับ Lamborghini ที่โชว์ใช่
สามารถไปดูได้
Lamborghini ที่โชว์อยู่ที่บูธมิราจนี่นะครับก็ตัวนี้ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันชิ้นอื่นกันครับ ตัวนี้หรือเปล่าเอ่ย
นี่ครับ
ตัวนี้คืออะไรครับเฮีย
นี่ครับที่ผมบอกว่าเป็นลำโพงที่แพงที่สุดตอนนี้
ครับ
นะครับลำโพงย่อ Micro Precision ซึ่งลำโพงตัวนี้เราจะเห็นรากของมันเนี่ยสวยงามนะครับ คือเป็นการประกอบจาก handmade จากมือคน นะครับกลึง CNC มาเป็นชิ้นๆแล้วประกอบขึ้นมา
ครับ
แล้วเห็นกรวยมันนะกรวยตัวนี้ทำจากเปลือกหอย
ครับ อ๋อที่แล้วก็มีฟลอยด์หุ้มอีกทีหนึ่งหรือเปล่าใช่ไหมครับ
นะครับ คือเขาเอาเปลือกหอยมาเขาเน้นความเป็นธรรมชาติมากที่สุด
ครับผม
นะครับ แล้วเขาก็เอามา เปลือกหอยมาทำเป็นผงแล้วบดอัดเป็นแผ่น
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาฟอยล์มารีดติดเพื่อกันเขาเรียกว่ากันความชื้น
ทำไมต้องเป็นเปลือกหอยครับเฮีย
คืออย่างนี้ครับเปลือกหอยเนี่ยมันเป็นวัสดุธรรมชาติ
ครับ ครับผม
มันมีความแข็งแกร่งในตัวแล้วเบา
ครับผม
นะครับ คือหลักการของลำโพงตัวนี้คือทำไงก็ได้ให้เบาที่สุดและความเพี้ยนน้อยที่สุด
ครับ อ๋อเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นวัสดุที่เบาเสียงที่ออกมาจะเรียกคมชัดทุกย่านความถี่ว่างั้นเถอะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ ครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่กรวยตัวนี้นะจะติดอยู่ในลำโพงบ้านนะใบนึงเป็น2-3 ล้านบาท
โอ้โห
นะครับ
นะครับผมและนี้ชุดนี้เท่าไหร่ครับเฮีย
ครับ ชุดนี้เนี่ยนะครับราคา special price ในงานมอเตอร์โชว์เนี่ย 650,000 จากราคา
650,000 นะครับ
787,500
อันนี้คือเป็น
นะครับ
special เลยนะครับผม
ครับและที่สำคัญคือเมื่อวานขายไปแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับชุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับชุดนี้ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วครับขายไปแล้วครับเมื่อวาน
ขายไปแล้วครับมีเจ้าของแล้วครับ ชุดนี้
แล้วจะมีออกมาใหม่อีกไหมครับเฮีย
คือตัวนี้ต้องสั่งทำ2 เดือนเนี่ยได้ชุดหนึ่ง
2 เดือน1ชุดนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่ามีการติดตั้งไปแล้วเกิดชอบใจอยากจะก็ต้องสั่งใหม่
ต้องครับ ต้องสั่งจองไว้คือต้องเรียนตามคอนเซ็ปต์ของลำโพงตัวนี้คือมีเงินนะครับแล้วก็อยากได้เนี่ยต้องรอด้วย
สั่งจองใหม่ ครับผม เรียกได้ว่าของที่มีคุณภาพนะครับผมก็ราคานี่ไม่ได้เรียกได้ว่าไม่ได้เกี่ยงกันเลยนะครับของที่มีคุณภาพแล้วก็
นะ ครับ คุณภาพครับ
เป็น handmade จริงๆนะครับเรียกได้ว่าคุณภาพเสียงออกมานี่สุดยอดเลยถ้ามีโอกาสนะครับผมถ้ามีโอกาสทางรายการของเรานะครับจะ
ครับ ไปชมได้ไปฟัง
ขออนุญาตไปชมแล้วก็ฟังเสียง
ครับ
นะครับผมได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่บูธ Mirage Audio ครับ
Party rock! Yeah. Let's go.
เป็นไงบ้างครับสุดยอดจริงๆนะครับกับ2เทคโนโลยีนะครับที่มาอยู่ในรถนิสสันเทียน่าคันนี้ไม่ว่าจะเป็นจอ Advanced นะครับรวมถึงลำโพง Micro Precision นะครับเฮียครับนอกเหนือจาก2อันนี้แล้วผมเชื่อว่าเฮียต้องมีหมกเม็ดเอาไว้แน่เลยใช่ไหมครับมีอะไรอีกบ้างครับผม
มีไฮไลท์บูธหนึ่งครับ
อ๋ออยู่ที่อีกหนึ่งบูธ
ก็เป็นเทคโนโลยีอันหนึ่งที่เป็น in trend ของปีนี้เลย
อ๋อของปีนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมไปครับ
ครับเดี๋ยวไปชมนะครับ
Sorry for party rocking. Yeah, I be up in the party.
เป็นไงบ้างครับกับบูธ Mirage Audio นะครับที่ทางเฮียเลวิโรจน์นะครับได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ครับก็ถ้าสนใจในผลงานของ Mirage Audio นะครับขอเชิญได้ที่ Mirage Audio ทุกสาขานะครับเรามีที่ศรีนครินทร์แล้วก็รัชดานะครับหรือโทรไปที่เบอร์ 027589997 นะครับหรือเข้าไปชมผลงานเราได้ที่ www.miragecaraudio.com นะครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียและวิโรจน์มากนะครับที่พาท่านผู้ชมมาแนะนำกับสินค้าระดับ high-end เลยนะครับต้องขอขอบคุณเฮียมากๆเลยครับขอบคุณมากคร
ครับ ครับขอบคุณคัรับ
บ
Every day I'm shuffling.
โอ้
เป็นไงกันบ้างน้องนัทกับเทคโนโลยีใหม่ที่ทาง Mirage Audio นะครับนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่ได้ไปเดินภายในงานมอเตอร์โชว์ก็จะเห็นว่า
ค่ะ อืม ต้องได้เข้าแวะไปชมแล้วแหละกับ Mirage Audio นะคะ
ใช่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจอที่เป็นจอ Advanced นะครับสามารถต่อได้กับ
ค่ะ จ้ะ
Android หรือว่า iPad ได้ด้วยแล้วก็รวมถึงลำโพงที่ทำมาจากเปลือกหอย
อืม ค่ะ ทำมาจากเปลือกหอยที่เราเห็นกันเมื่อกี้
ใช่ ใช่นะมูลค่าเนี่ยรวมถึง
ค่ะ
700,000 กว่าบาทเลยนะครับ
ซื้อรถได้คันหนึ่งเลยอ่ะพี่เอ้ย
เรียกได้ว่าแต่บอกได้เลยว่าทางเฮียรวิโรจน์นะครับผมบอกได้เลยว่าของเนี่ย
จ้ะ
มีคุณภาพจริงๆและวันนี้นะครับ
อืม
ทาง Mirage Audio ก็ยังมีของรางวัลมาแจกให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมาร่วมสนุกกันด้วยก้ติกามีว่าไงบ้างครับน้องนัท
ใช่แล ว ไม่ยากเลยค่ะ แค่อยากจะถามว่าสินค้าตัวใหม่ของ Mirage Audio นะคะ คืออะไร ถ้าดู VR ไม่ต้องตอบได้ค่ะ ส่งมาที่ 4642211 นะคะ
ตอบมาต้องตอบให้ครบนะเพราะว่ามีสินค้ามีอะไรบ้างนะครับผมและผู้โชคดีจะได้รับอะไรเอ่ย
ถูกต้อง ใช่ นี่ค่ะ เป็นกระเป๋าสวยๆหวานๆนะคะ จาก Mirage Audio ค่ะ ไปเที่ยวสงกรานต์กันในช่วงนี้ ด้านในสวยกิ๊บเก๋ยูเลกามากรึบโอ้โห โอ้โห
ไม่ได้เพียงกระเป๋าอย่างเดียวใช่ไหมน้องนัทยังมีนี่ครับเรียกได้ว่า
ใช่ค่ะ นาฬิกา
นาฬิกาหรือว่าเป็น USB นะครับผม4 กิกนะครับผมสามารถที่จะไปอัปโหลดข้อมูล
ค่ะ สรุปมันคือนาฬิกา USB พี่
เป็นนาฬิกาแล้วก็เป็น USB ในตัวนะครับผมเนี่ยสามารถใส่ที่ข้อมือได้ด้วยนะครับผมสวยงามมากนะครับจาก Mirage Audio
ค่ะ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นของรางวัลนะครับ2รางวัลสำหรับผู้ที่โชคดี
ใช่ต้องรีบๆส่งเข้ามานะคะ เพราะไม่งั้นจะเสร็จนัด
นะครับผม นั่นไงนะครับ
ขอบอกตรงนี้
2ชิ้นพอดีเลยของน้องนัทชิ้นของพี่ชิ้นหนึ่งนะครับผม
ถูกต้องรีบๆนะ
ก็ร่วมสนุกเข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่องทางที่สามารถที่จะรับชมได้นะครับทาง
จ้ะ ค่ะ
www.gangprichannel.com
ใช่ค่ะ
รวมถึงทางแอปพลิเคชัน iPhone iPad รวมถึง
ค่ะ
Android นะครับผมสามารถเข้าไปโหลดได้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางทาง
จ้ะ
www.offroad-max.com นะครับผมก็สามารถรับชมได้
ค่ะแล้วก็ของทางช่องทีวีด้วยนะคะทางเคเบิลทีวีนะคะ
ใช่ครับผม ก็ในช่วงนี้ก็เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเรายังมีแขกรับเชิญอีกนะครับที่อยู่ในวงการยานยนต์นะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์เสริมในการติดตั้งรถยนต์ด้วยแหมสนุกสนานมากเลย
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> กับอุปกรณ์ที่แจกมานะครับผมเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวพบกับช่วงหน้าครับ
เอาไปแล้วล่ะ ไม่ได้หรอก ไม่ให้ด้วย <laughs>